สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Bob - ลุยเดี่ยวนะครับกับลองดู Survival EP นี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงอุปกรณ์ป้องกันตัวอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าปากกา Tactical ครับผม ต้องขอออกตัวก่อนอย่างนี้เลยนะครับว่าปกติเนี่ยในลำดับความคิดของผมเรื่องของการป้องกันตัวเนี่ย ปากกา Tactical เนี่ยแทบจะไม่ได้อยู่ในนั้นเลยนะครับเอาง่ายๆคือมีมันไว้เฉยๆเพื่อเขียนบันทึกเขียนหนังสือนะครับหรือว่าใช้เซ็นลายเซ็นอะไรพวกนี้นะครับใช้งานในชีวิตประจำวันตามหน้าที่ของมันเท่านั้นนะครับ ปกติถ้ามาถึงจุดที่ผมต้องป้องกันตัวจริงๆนะครับ ที่ผมวางลำดับไว้ก็คือตามที่ฝึกมานะครับ ปืนดิ้วมีดตามลำดับไหลอย่างนี้นะครับไม่มีไอ้ตัวนี้อยู่ในนั้นเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีของมันนะครับสำหรับเจ้า ปากกา Tactical เนี่ยครับเขาถึงได้ผลิตออกมาไว้เพื่อให้สุจริตชนได้เอาไว้ใช้งานกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อด้อยของมันกันแล้วกันครับผม ครับด้วยความที่เป็นคนไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรจากมันนะครับผมก็เลยจะมีปากกา Tactical แค่สองด้ามด้วยกันนะครับก็คือ อ่า อูซี่นะครับ อันนี้ซื้อเองนะครับแล้วก็อีกด้ามหนึ่งก็คือ Ferry ครับผมตัวนี้พี่อาทิตย์นะครับ Fatball Tactical ให้มาไว้ใช้นะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยครับ ผมไม่เคยไปศึกษาว่ามันผลิตมาจากวัตถุดิบอะไรนะครับแต่ถ้าให้เดานะครับมันน่าจะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับเกรดอากาศยานครับผมก็คือมีความแข็งในระดับหนึ่งนะครับ ตามหน้าที่ของมัน นน่าจะเทียบเท่ากับพวกไฟฉาย Tactical ทั่วไปนะครับอย่างพวกของ Phoenix Olight Nitecore พวกนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมเกรดนั้นนะครับที่สามารถใช้ กระแทกกระทันได้ครับผม สำหรับ Ferry เนี่ยนะครับ ตัวนี้ชัดเจนเลยก็คือออกแบบมาเป็น อาวุธไปป้องกันตัวนะครับคือมีหัวมงกุฎอยู่ตรงนี้นะครับ มีความคมในระดับหนึ่งนะครับคือถ้าเอาไปเล่นกับผิวหนังเนี่ยยังไงก็มีถลอกปอกเปิกครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยของอูซี่นะครับที่ผมเลือกมาก็คือมันจะดูสุภาพขึ้นมานิดนึง ดูไม่คุกคามนะครับ ปกติมันจะมีหัวกาไฟอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันหลุดไปนี่นะครับผมทำมันหลุดหายไปมันคลายตัวออก เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ซื้อปากกา Tactical มาแล้วมีหัวกาไฟอยู่ตรงนี้นะครับที่สามารถคลายออกได้เนี่ยแนะนำให้ คลายมันออกนะครับแล้วก็เอาน้ำยาล็อกไทท์ล็อกมันไปเลยนะครับตัวที่เป็นสีแดงครับเอาไว้ล็อกน็อตให้มันแข็งแรงนะครับเพราะว่า มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องคลายมันเข้าออกอยู่แล้วนะครับ เวลาใช้งานก็แบบนี้นะครับ ใช้มันเขียนหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ วิธีหมุนนะครับเหมือนปากกาพวกปาร์เกอร์บางรุ่นเลยนะครับ ไส้ของมันก็จะเป็นแบบปาร์เกอร์นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้ สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ ไส้ของปาร์เกอร์ครับผม ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะซื้อมาไว้ใช้เพื่อป้องกันตัวจริงๆนะครับก็ ในความคิดผมนะเลือกแบบหัวมงกุฎไปเลยนะครับ มันจะมีอานุภาพที่ ที่หวังผลได้มากกว่าแบบปกตินะในความรู้สึกผมนะครับ ก็เหมือนไฟฉาย Tactical ที่เป็นหัวมงกุฎเนี่ยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ของเฟอร์รี่นะครับราคาไม่ถึงพันนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นพวกปากกา Tactical แบบเนี้ยผมคิดว่าราคาระดับ หก เจ็ด แปดร้อย นะครับไม่เกินพันเนี่ยกำลังเหมาะสมกับผม แพงกว่านั้นก็ไม่คิดจะเล่นนะครับ <laughs> ซื้ออย่างอื่นดีกว่า อของอูซี่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงนี้นะครับก็คือรุ่นที่ผมซื้อมามันจะมี อะไรนะ กุญแจสำหรับ เอาไว้ เอาไว้ไข ปลดล็อกกุญแจมือนะครับเผื่อเราจับพลัดจับผลูนะครับไปโดน โดนล็อกกุญแจมือเอาไว้โดยที่เราไม่ได้กระทำความผิดแล้วก็ไม่ได้ล็อกโดยเจ้าหน้าที่นะครับอาจจะเป็นมิจฉาชีพมาล็อกเราไว้ซึ่งโอกาสมันก็ไม่มากหรอกครับแต่ว่า มีไว้มันก็ดีนะครับเลือกรุ่นที่มันมีแบบนี้มาก็เป็นคิดว่าเป็น option เสริมก็แล้วกันครับผม เสียดายนะครับทำ ทำหัวกาไฟนี่หายไปเนี่ย หาไม่เจอ นี่นะครับของอูซี่ครับ ส่วนไส้เปลี่ยนก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ท้ายมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม โอเคครับว่าแล้วก็เดี๋ยวเอามันออกไปทดสอบสักนิดสักหน่อยดีกว่านะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันพอที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสรุปผล การใช้งานของมันกันครับผม โอเคนะครับ ผลประกอบการจากการทดสอบเจ้าปากกา Tactical เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ตามหน้าที่ของมัน ตามขนาดของมัน ตามศักยภาพของมันก็ถือว่า หวังผลได้นะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่จะฝากชีวิตความปลอดภัยอะไรก็ตามนะครับ ไว้กับเจ้าอุปกรณ์ขนาดเล็กแบบปากกาแบบนี้นะครับ อยากให้เน้นในเรื่องของการฝึกฝนนะครับ ความแม่นยำความเด็ดขาดในการใช้มันนะครับ โฟกัสเข้าไปที่จุดที่มันเป็นจุดอ่อนที่สุดของร่างกายนะครับ อย่างเช่นท้องนะครับ ลิ้นปี่กระบังลม ชายโครง ใต้รักแร้นะครับ ลำคออย่างนี้นะครับ ที่ผมมองว่ามันหวังผลได้สูงสุดจริงๆนะครับ คือ จู่โจมเข้าไปที่เบ้าตาเลยนะครับ แทงเข้าไปที่ลูกตาเลยครับผม กรณีที่คุณใช้ป้องกันตัวจากมิจฉาชีพนะครับ คนที่ไม่ประสงค์ดีนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ข้อด้อยของมันก็คือมันมีความเป็นแบบอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับ <laughs> ต้องฝึกกับมันมากๆจริงๆนะครับ ไม่เหมือนกับพวกปืนดิ้วหรือว่ามีดนะครับ ที่มันมีขนาดที่เหมาะมือแล้วก็อานุภาพที่หวังผลได้จริงๆนะครับสำหรับการป้องกันตัว แต่ว่าข้อดีของมันเลยที่ผมมองนะ คือมันไม่ผิดกฎหมายนะครับ มันพกพาไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็น พกเดินเหินอย่างนี้นะครับ พกไปในรถนะครับ รวมถึงพกขึ้นเครื่องนะครับก็ได้นะครับ เพราะว่าผมพกขึ้นเครื่องประจำแค่ไม่ได้เหน็บไว้ที่กระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อนะครับ ก็เอาใส่กระเป๋าแล็ปท็อปอะไรพวกนี้ติดไป ก็ไม่เคยโดนเรียกเพื่อที่จะยึดสักครั้งเดียวนะครับ confirm นะครับ สามารถพกขึ้นเครื่องบินได้ครับผม ครับก็จบลงที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลองดู Survival อี พี นี้นะครับ ก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่ อยากจะมีอยากจะซื้อปากกา Tactical เนี่ยมาไว้เพื่อป้องกันตัวครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ผม Bob - ลุยเดี่ยว และลองดู Survival ได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ